อ้าวสบายดีทุกคนมื้อนี้ก็เป็นมื้อพักโรงเรียนของลูกเนาะก็คือว่าได้เอามาห้องการนำพอแต่มาฮอดห้องเนาะลูกข้อยก็ใส่ก่อนรถมักไม้ที่ว่าซื้อมานำแคมทาง ผู้เป็นอ้ายขนาดว่าบ่มีแข้วได้นี่ก็ยังกินไป แล้วเพิ่นก็ว่าแซ่บว่าซั่น พอแต่เลิกเวียกเนาะเมียก็ ซื้อกุ้งมาเฮ็ดกินไว้ท่ามื้อนี้เพิ่นว่าลวกกุ้งจ้ำแจ่วส้ม และอีกอย่างหนึ่งก็คือว่ายำกุ้งว่าซั่นจักเพิ่นเฮ็ดแนวใดของเพิ่น แล้วก็ยังมีตำกุ้งอีกได้ มื้อนี้เมนูกุ้งล้วนๆแต่สำหรับข้อยแล้วก็มีหน้าที่แกะกุ้งเนาะให้ลูกให้หลานให้เมีย เอาไปแกะกันเลย เอาเนาะและแล้วการแกะกุ้งข้อยก็แกะไปแกะมาแกะมาแกะไปแกะไปแกะมาอยู่นี่ละ ได้หลายตัวเติบลูกชายก็ว่ามามาซีมเบิ่งดูว่าซั่นเด้ว่าแล้วแล้วเพิ่นก็จับไปจ้ำน้ำซอสน้ำแจ่วของเพิ่นเนาะ และแล้วเวลาที่สำคัญก็มาฮอดทุกคนลงมือ